ก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับรายการคุณเราคุณไม่ทุยไม่ใช่ ก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับดูรายการCH วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนะครับไปที่เรื่องหนึ่งแล้วนะครับ มาเล่นกันเลยดีกว่าวู้ฮู้นะเมื่อกี้หายไปแล้วก็คือผมเนี่ย มีเซิร์ฟบัคคันแล้วนะครับผม มาเล่นแต่เราจะมาเล่นนะครับ ผมก็ได้ทำการปั๊มเหมือนเดิมนะ แล้วทำไมไก่มันมาตรงนี้จิกตรงนี้ ผมขอย้อนแป๊บนึงนะ มานี่เลย มานี่เลยพวกนี้ไอ้พวกนี้มานี่เลย พวกลูกมันฟังเดียวเลย นะครับ ก็ถามว่าพี่ครับ เมื่อวานพี่ไปไหนมาผมก็เมื่อวานเนี่ยไม่รู้มันเป็นอะไรนะโมบิเซนน่ะ ผมอัดไม่ได้เลยอ่ะนะ ไม่รู้มันอัดไม่ได้เลยอ่ะเข้าใจปะก็ตอนนี้ก็จะมาอัดได้แล้ว นะ ไม่รู้อ่ะมันเป็นว่าอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เป็นบ้าอะไรนะก็นะฮะ ผมอาจจะมาเล่น Block Hunt เอ้ยเรามาเล่น Block Hunt กันไหมมาเล่นดีกว่า นะ มันจะได้ปะ เอาภาคหนึ่งก็ได้วะ ก็สมัครตามผมได้ ใช่ปะ อ๋อต้อง login ก่อน ผมก็ไม่ค่อยชำนาญเรื่อง login ผมก็ login ไปมั่ว ต่อไปก็ลองลีกดิ AI 8โอ้ทำไมมันใช้ไม่ได้วะมันต้อง register กัน ต้อง register ดิ ก็ใครที่ทำเป็นก็บอกผมด้วยนะครับ อะไรวะ โอ้ทำไมวันนี้มัน ก็นะฮะผมก็ไม่ได้ทำอะไร ไม่มีอะไรทำวันนี้เข้าใจปะ วันนี้มันแทบไม่มีอะไรทำเลยอ่ะเนาะ สำหรับลายก็ลายใหม่แล้วนะฮะผมลายใหม่แล้วนะ ลายเก่าก็ ลบบัญชีไปแล้วนะ ลายเก่าเนี่ยลบบัญชีไปแล้วนะครับ เฮ้ยครับ ก็บอกพวกนี้ก่อนเนาะไม่เป็นไรแล้วครับ เข้า ได้ แล้วทุยไม่ใช่แล้ว ครับ โอเคครับก็แอดเพื่อนกันมาเยอะนะตอนนี้ก็มีเพื่อนแค่อยู่แค่24คน ก็เป็นรายใหม่อะนะ เออนะ ก็หลายเพื่อน ไอ้น้องและเพื่อนและน้องและเพื่อนน้องแล้วไอ้เพื่อนไอ้พี่อะไรก็ไม่รู้ นี่รายพี่ นะ เลิฟเลิฟเหี้ยอะไรไม่รู้รายพี่ ก็มีกลุ่ม9กลุ่มใครแอดผมขึ้นมาก็ใครแอดผมมาก็ไปเชิญเข้ากลุ่มหมดเลยใครวะ พวกนั้นทั้งหมดเลย ไอ้ก็ไม่ควร <laughs> นะ ครับก็ตัวนี้ มาแจกไลน์ดีผมมันเลย เผื่อเขาไม่รู้ก็ไลน์เดอะก็ เหมือนเดิมครับ EARTH.555 เหมือนเดิมกับ <laughs> แต่ว่าเพื่อนได้ กูจะเริ่มเลยเป็นเพื่อน นะ ก็ ว่าทำไม พี่ทำไมพี่เป็นไอเนี่ยแบบเนี้ยอ๋อเดี๋ยวคลิปหน้ามาสอนนะครับ มันทำง่ายมากครับ นี่ก็ไม่มีอะไรทำนะก็ขอจบคลิปเท่านี้นะซีเกตเดย์จะปืนครับ